มา เดี๋ยววันนี้ผมมา พามาชมสินค้านะครับ ที่ผมสั่งจาก แอป Lazada นะครับ แอป Lazada เป็น เครื่องมอเตอร์หินเกียร์ หรือว่ามอเตอร์หินไฟนะครับสำหรับ ขัดเกียร์เครื่องให้เรียบนะครับ ก็ สินค้าตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ VALU นะครับยี่ห้อ VALU ขนาด กำลังไฟก็ 180 วัตต์ ก็เป็นขนาดกลางๆนะครับที่ผมสั่งมา ผมสั่งจาก แอป Lazada สั่งวันที่ 26 ช่วงเช้าประมาณ 9 โมง มาถึงมือผมเมื่อวันที่ 28 นะครับ 28 ช่วงเย็นๆนะครับ ทาง คนส่งของเคอรี่มาส่ง ก็ราคาที่ผมสั่งนะครับ ตามที่ดูก็เป็น ร้านที่ขายนี้จะเป็นร้านจาก จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ แล้วก็ที่ผมสั่งนะครับ สั่งก็ราคาจาก แอปนะครับ ราคาที่ขายของ เครื่องนี้นะครับ เป็น VALU เนี่ย VALU ขนาด 180 วัตต์เนี่ย ราคา 863 บาท ค่าส่งก็ 104 บาทนะครับ รวม ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 961 บาท เดี๋ยวผมจะมาแกะเปิดดูนะครับว่าเป็นสินค้า ตรงตามปกที่สั่งไหมนะและเป็นยังไงนะ แต่ว่าเท่าที่ผมดูก็โอเคอยู่นะ สภาพโดยทั่วไปก็โอเคอยู่ ครับที่ดูภายนอกกล่องเป็นกล่องเดิมๆของมันเองนะครับ กล่องเดิมๆ โอเค เดี๋ยวพามาแกะดูนะครับ มาแกะดูเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่เป็น กล่องนะครับ แกะกันเลยนะครับ แกะดูว่ามันจะตรงตามปกสินค้าไหม มันจะตรงตามที่สั่งไหม เดี๋ยวมาดูกันเลย ราคาไม่ถึงพัน อ่านว่าแวนะ แต่ผมดูแล้วมันจะเป็นเวลูวาลู วาลู แต่ว่าตัวนี้ตัวข้างกล่องนี่เป็น บอกว่า เป็นยี่ห้อเวเขียนว่าเวลู VALU เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าจากประเทศจีน ผลิตจากประเทศจีน แต่ว่า ทางในตัวสินค้านี่เขาบอกว่าเป็น ผู้แทนคือผู้จำหน่ายของมาชิต้า นะครับ ดูในกล่องมันจะมีคู่มือ นะครับคู่มือ นี่ครับแกะมาดูแกะมาแล้วนะ ในกล่องนะครับในกล่อง นะในกล่องจะมีคู่มืออีกอันนึง ถุงคู่มือ เป็นถือว่าเป็นเครื่องมือช่างอีกชิ้นหนึ่งที่ผม จัดหามาซื้อมาไว้ใช้ ส่วนตัวนะครับไว้ใช้ประจำบ้าน ใช้ทำงานเล็กๆน้อยๆเป็นเครื่องมือ ไว้ใช้ประจำบ้านนะครับไว้ตั้งทำงาน โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปจ้าง อะไรพอทำได้เราก็ทำนะครับไม่ต้องไปจ้างอะไรทำได้เราก็ทำงานเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราแกะออกมาเลยนะครับนี่ออกมาเลยเอามาดู สินค้ากันนะ เดี๋ยวลองอะไร เดี๋ยวเราทดสอบกันเลย เราทดสอบกัน สีเหลือง จริงๆผมไม่จำกัดหรอกว่าจะเป็นสีอะไรนะแต่สินค้าตามปกมันก็เป็นสีเหลืองแต่สีอะไรก็ได้ ความใช้งานได้ เขียนข้างนี้ก็เป็นมี ภาษาไทยด้วยเขียนคำว่ามอเตอร์นะ มอเตอร์หินไฟ รุ่น BG5 ขนาด180 วัตต์ แล้วก็อะไร125คูณ16คูณ 12.7 มิลลิเมตร สวิตช์ไฟ ติดไหม อันนี้มีฝาครอบเลยนะฝาครอบกันฝุ่น อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ไฟดู เปิดก็มันจะมีปุ่ม เปิดก็เดี๋ยวจะเปิด กดปุ่มด้านบนนะครับด้านบน ก็โอเคนะถ้าใช้กันได้นะโอเคนะ ไปตั้งใส่แท่น ก็โอเคนะครับใช้ได้นะ แต่มันไม่มีปรับระดับ เปิดสวิตช์ก็ใช้ได้ปิด โอเคครับ